นี่เป็นมูลคันธกุฏิขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ที่ธรรมเอกสถูปจึงมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ หลังจากนั้นมา ก็ได้มีพระพุทธศาสนาหรือว่าพระสาวกขึ้นมา 60 รูป ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อยู่จำพรรษาพรรษาแรกที่มูลคันธกุฏิหลังนี้ ในครั้งก่อนก็ไม่ได้เป็น ใหญ่แบบนี้นะครับ ก็เป็นอยู่ตามป่า ตาม เรียกว่าเป็นสวนกวาง สวนกวางของ พาราณสี แล้วก็ แต่ว่ามาสร้างในยุคสมัย 235 พระเจ้าโสกมหาราชได้มาสร้างมูลคันธกุฏิ หลังใหม่ หรือว่ามาสร้างมูลคันธกุฏิ เพื่อ เป็นที่ระลึกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็สร้าง ธรรมเอกสถูป สถานที่เห็นธรรม แล้วก็ธรรมราชิกสถูป สถานที่มี อรหันตสาวกชุดแรกเกิดขึ้น ฉะนั้นเราเห็นก็เป็นในยุคหลัง แต่สิ่งสำคัญก็ เราได้ไปบูชาสักการะสถานที่บูชารอยพระบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ในธรรมีกสถูป ได้ปฏิบัติบูชาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา บุญกุศลเหล่านี้ก็จะเพิ่มพูนให้เรานั้นได้รับ สิ่งที่เราได้ปฏิบัติได้ นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถที่จะ เดินทางให้ถึงเส้นทางพระนิพพานได้ ฉะนั้น พาราณสี